โอเคไหมกะเพราหมูใช่ไหม
สั่งอะไรนะ
ถามพี่เกียร์ถามพี่เกียร์ว่า
ทานอะไรดีฮะ เอาของเอาแบบของเปียกๆเหรอ ฮะ คือจะกินต้มจืดใช่ไหม
ไม่มันจะกินหมูสับ
แบบสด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 ๆใช่ไหมคะสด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  เฮีย คือ เป็นก๋วยเตี๋ยว <laughs> คือเป็นแบบแนวก๋วยเตี๋ยว ไม่ตกลงจะแบบเอาแนวคิด มึงก็โอ้โหมึงก็สายเลียนะ ฮะ ไอ้นั่นก็สายมือมึงก็สายเลีย <laughs> น่าจะไปเป็น มึงจะไปอยู่ในสภาหรือไงไอ้ยอด โอ้ย ใคร อยากอาบน้ำก็ <laughs> มาแถวๆนี้นะครับเพราะว่า เย้ยพอแล้วมั้ง อุ้ย